บำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยขายปลีกขวดละ50 บาทขายส่งขวดละ39 บาทสนใจโทรไปที่ 064-656-8999 และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครและขอบคุณครับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ 0863557893 ขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่3นี่เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับยอดขุนพลขยับเข้าไปมีหมัดนำก่อนนะครับแล้วมาดูวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำแต่การจับนี่โอ้โหเพชรสีดำดูว่าจับได้ดีนะครับแล้วก็ไล่แขนแทงออกมาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเหมือนกันเลยครับยอดขุนพลชวนทะเลาะตลอดนะครับเบียดเข้าไป วงใน กรรมการอารันก็มองอยู่นะครับ ไอ้ไม่ถนัดนี่ต้องแยกมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
ก็พยายามจะเบียดเข้าไปจะคึกขึ้นมาแล้วก็แหมอาศัยลูกพยายามเนี่ยครับแข็งแรงแข็งแรงครับดักเสียบไว้ครับยอดขุนพลครับแทงซ้ายเพชรสีดำเสียบคืน ดูครับจังหวะโรมรันพันตัววงในครับ ต่างคนต่างชิงกันจับต่างคนต่างชิงกัน จับให้ได้เปรียบครับเอาแทงไปแทงคืนครับแทงซ้ายเพชรสีดำยอดขุนพลแทงขวามา โอ้ยศอกครับแหมจังหวะแหมสั้นๆครับใกล้ๆครับงัดคางเอาครับ
โอ้โหคุณเอกมาคุณเอกร้องเสียงหลงเลยครับมา FC เมื่อสักครู่นี้นี่แม่ใจหายแวบเลยโอ้แต่ว่าโดนแต่ว่าแม่เฉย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 โอ้ดูครับมาเพชรสีดำมาตอนนี้สงครามเข่าไฟแตกหักดูครับนายยอดขุนพลยอดขุนพลเบิ้ลไป2เข่าโอ้ยเพชรสีดำยัดมาครับ
ยอดขุนพลก็พยายามจะเร่งเกมเหมือนกันนะครับโอ้โดนเข้าไปเยอะๆแต่ก็ไม่สนนะครับเบียดตลอดมีหมัดนำไปก่อนสู้ยิบตาเหมือนกันนะครับเสียงเชียร์นี่ก็ยังรออยู่นะครับอยู่ที่ว่ายอดขุนพลจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ามาถึงตอนนี้ดูว่าเพชรสีดำเองจะมั่นใจนะครับชกในเกมตั้งรับนี่คอยดักแทงวงในก็ไล่แขนกดแขนเอาไว้แต่เพชรสีไม่ยอมนะครับยอดขุนพลพยายามจะห่มตีไปเรื่อยนะครับอาศัยรูปร่างครับ
ดื้ออย่างเดียวครับอย่าไปยอมครับยอดขุนพล ขยับเข้าไปเจอดักเสียบไว้ก่อนแทงขวา ข้างล่างกำลังโฟกัสแหมข้างบนมีศอกมาสลับตลอดนะครับเพชรสีดำครับเนี่ยเด้งแล้วก็แก เอาขาคีบไว้เลยครับเพชรสีดำ
ค่อยๆกินทรงกินเหลี่ยมแต่ว่าตอนนี้ยอดขุนพลนี่แหละครับพอเดินเร็วแล้วก็โอ้โหแฟนๆนี่เชียร์สนั่นเลยครับโอ้โห ไม่สนละเพชรสีดำอยู่ไหนยอดขุนพลอยู่นั่นหมดยกที่3พักกันคู่เดียวครับ ครับโดยคุณจิ้นเจเจ PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34 มีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและก็บริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่4นี่ยังคงเดินเบียดต่อเนื่องจริงๆนะครับยอดขุนพล นี่แหละครับเริ่มจะจับเริ่มจะแทงได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันมาดูว่าเพชรสีดำเองก็จะหยุดไม่ได้นะครับเอาละครับแบบนี้สนุกแล้วนะครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีไปหมดแล้วครับ
เอาตื้อต่อครับเดินลุยต่อครับแทงเข่าขวาเข้าไปยอดขุนพล อย่าแผ่วให้ผมนะเพื่อนยอดขุนพลว่าแบบนั้นครับเอาตีขวามาเพชรสีดำยอดขุนพลพยายามแทงคืนสอยได้สอยไปครับบิดมาเหลี่ยมนี้กรรมการแยกก่อน
นี่ครับ ว่าตอนนี้เครื่องติดแล้วครับน้ำเงินยอดขุนพลมาจับ เพชรสีดำยังไงมาตอนนี้สอดแขนขึ้นไปโอ้โหสู้กันไล่แขนสู้กันอยู่ครับ มาเดี๋ยวได้เห็นดีครับ ภาคที่3มาชนะกันมาคนละ1ครั้งโอ้โหมีศอก มาโอ้ยมาตอนนี้ในยก
โอ้โหเลยว่าเพชรสีดำนี่เวลาล็อกเดี่ยวนะครับแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าไว้ทำให้ยอดขุนพลก็ยังตีไม่ถนัดแต่มาถึงตอนนี้พยายามจะเดินเบียดจะขวางเข้าไปแทงโอ้โห เอาละครับสนุกแล้วครับตอนนี้บนล็อกนี่ฮือฮากันไปหมดแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเพชรสีดำนะครับแผ่วนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้เลยพอยอดขุนพลนี่เดินเบียดมาตั้งแต่ยกแรกนะครับเอาดูสถานการณ์เริ่มจะแทงได้ตีได้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะครับแม่ชกไปชกมาเดี๋ยวนะครับ ฝุ่นจะตลบเอาดื้อๆครับ ลุยต่อครับเตะซ้ายนำเข้าไปก่อนครับวงในตีเข่าซ้ายไปครับยอดขุนพลตีซ้ายเพชรสีดำตีขวาคืนมาครับ เหลี่ยมจับจังหวะเก็บอาวุธแกพยายามชิงความได้เปรียบตลอดนะครับเพชรสีดำครับส่วนยอดขุนพลแกก็ขยันเดินเข้าหาครับ เสียบไม่เสียบครับเสียบเสียบไม่เสียบเอาแทงซ้ายไป พยายามเนี่ยครับล็อกมากากบาทเอาไว้แต่ตัวเองอะคอครับคอหายไป
มาโอ้โหสถานการณ์นี่ อ้าวสถานการณ์แบบนี้ครับโอ้โหดูครับมาตอนนี้ มาคึกคักล่าเริงด้วยกันทั้งสองฝ่ายอีกแล้วครับตอนนี้ยอดขุนพลมาใช้ลูกตื้อตื้อตื้อเข้าไปตื้อเข้าไปครับว่าตอนนี้โอ้เพชรสีดำถ้าคุมเยอะนี่อาจจะยุ่งได้นะครับพี่อาลี
ดูว่าจะยุบจะย่นจะแผ่วหรือเปล่านะครับเพชรสีดำยอดขุนพลนี้เริ่มแรงขึ้นมาโอ้โห เริ่มจะแทงได้น้ำได้เนื้อแต่ละเม็ดนะครับแรงๆทั้งนั้นนะครับเอาละครับสถานการณ์ถือว่าอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้ชิงดำแน่นะครับยกหน้ามาดูกันยกสุดท้ายนี่แหละครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันครับคู่นี้
4 นะครับ มวยเด็ด 789 คลองสวนภูรีสอร์ท ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนคร ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับเพชรสีดำก็พยายามจะฮึดจะเร่งเหมือนกันนะครับโอ้โหปลายยกที่4ทำท่าเครื่องจะวอดไปแต่ปล่อยตัวมาในยกที่5นี่ดูจังหวะการจับโอ้โหมาโดนบิดล้มลงไปอีกครับเอาละครับสถานการณ์ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมอีกโดนหมอนยันหลักไปอีกทีครับ
โอ้โหแบบนี้ยังไงครับเนี่ยยิ่งเดินยิ่งทำยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเข้าตำราแบบ ต้นของนาย ปลายของฉันหรือเปล่าครับหรือว่าปลายฉันขอครับ ลุยต่อนะครับสถานการณ์ตอนนี้ของเพชรสีดำครับเดินเข้าไปเจอถีบไว้ก่อนครับยอดขุนพลถีบเตะขวาดักไว้เอาเสียบคืน วงในครับสอดในไล่แขนขึ้นคอได้แทงขวาไปเพชรสีดำตีไป ตีแทงเข้าไปครับ อ้าวแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรสีดำ
โอ้โห นี่ครับวัดกันเลยครับ วัดกันเลยครับนายครับ มาตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นฝ่ายแดงบ้างฝ่ายแดงที่ต้องเดินเปิดเกมครับมาแล้วเปิดเกมแล้วก็ทำได้ด้วยครับโอ้โห มาตอนนี้โอ้โหสถานการณ์นี่มาไปได้ทุกหน้าเลยครับมานี่ครับเพชรสีดำเดินขยับติดเข้าไป
ดูว่ายอดขุนพลเองก็จะมั่นอกมั่นใจไม่ได้นะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับเอาพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าเอาละครับเสียงเชียร์นี่กระหึ่มไม่หมดเลยโอ้โหบรรยากาศในเวทีนี่สนุกสนานเหลือเกินนะครับมวยคู่แรกของเรานะครับศึกมวยมันสนั่นเมือง
โอ้โหคู่แรกเปิดมาครับเดี๋ยวดูครับ ฝุ่นตลบไม่ตลบครับ แต่ลักษณะน่าจะใกล้เคียงกันแหละครับตอนนี้ครับ ลุยต่อครับโจทย์เดียวเท่านั้นเพชรสีดำช้าไม่ได้ด้วยครับยกไปแทงไป คีบคอตีคืนครับแทงเข่าขวาคืนไปครับ แกก็รอตั้งรับแล้วก็มีโต้มีเถียงทุกดอกนะครับเกมตั้งรับของยอดขุนพลนะครับ อย่างที่เรียนไปครับนี่เป็นภาคที่3นะครับไฟแตกหักเด็กๆนี่เคยเจอกันมาครับ ผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับแหมไฟนี้แว่วๆว่าน้ำเงินนี่มียาฉีด 200,000 ด้วยนะ
โอ้โห นี่ครับมาถ้าวันนี้ครบ5ยกแล้วได้รับการชูมือนี่ มีรางวัลพิเศษ 200,000 บาทด้วยครับโอ้โหสำหรับยอดขุนพลอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับทำได้หรือไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ ก็เกมมันก็บีบให้ไฟแดงครับเจ้าเพชรสีดำก็ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วครับตอนนี้
ก็พยายามจะเล่นอย่างเต็มที่พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าพอโดนโต้หนักๆนี่ก็ออกอาการยุบให้เห็นแล้วครับเพชรสีดำ เชื่อว่าชกกันสนุกแบบนี้นะครับภาคที่4ก็อยู่ไม่ไกลนะครับมวยคู่นี้เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหดูครับ มาคู่เปิดหัวคู่แรกครับมาเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โห นี่ครับ สถานการณ์ พลิกผันตลอดเวลาเลยครับคู่แรกและก็ตอนนี้ครับใบสุดท้ายอาจารย์อลนุชกลางครับหันมาชูมือให้ยอดขุนพลเกียรติจำรูนครับโอ้โหวันนี้ถือว่าพลิกเลยนะครับเอาชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์สุดมันพร้อมกับคว้ารางวัลอาชีพ